ครับก็ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการจัดอีเวนต์ เค เอส ซี Series นะครับเราก็ได้เชิญบริษัทประกันนะครับที่เรา cover อยู่ สาม ตัวนะครับ อ่า ที คิว เอ็ม ที แอล ไอ แล้วก็ บี แอล เอ เข้ามาพูดคุยกับทาง อ่านักลงทุนนะครับ อ่าที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ที คิว เอ็ม ได้เข้าร่วมนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานเนี่ยก็เป็น ที แอล ไอ เข้าร่วมมานะครับแล้วก็ บี แอล เอ ก็จะเข้าอ่าประชุมในวันที่อ่าในในต้นเดือนหน้านะครับ อ่า Take away ขอสั้นๆของ ที คิว เอ็ม ก่อนก็คือเขาก็ยังอ่าเข้ามายืนยันนะครับว่าเขาจะเป็นบริษัทที่มีความเสี่ยงต่ำในการดำเนินธุรกิจนะครับโดยการที่เขาจะพยายามไม่ทำอ่าธุรกิจใหม่ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการ อ่าเข้าไปทำตัว Auto Title Loan หรือตัวจำนำทะเบียนเนี่ยผ่านทาง Easy Lending ก็เห็นอ่า performance เนี่ยมันก็ออกมาได้ไม่ตามคาดนะครับแล้วก็ทำให้บริษัทที่ปกตินักลงทุนอาจจะมองว่า ที คิว เอ็ม เนี่ยมีความเสี่ยงต่ำเป็นนายหน้าประกันภัยเนี่ยกลับไปรับความเสี่ยงที่มันมากกว่าที่บริษัทปกที่ที่บริษัทรับปกตินะครับก็เลยตอนนี้ก็มีความคิดว่าน่าจะเลิกเข้าไป ทำธุรกิจตัวจำนำทะเบียนแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มาหันโฟกัสธุรกิจใหม่ของเขานะครับที่เป็นธุรกิจที่เขาเชี่ยวชาญแล้วก็ความเสี่ยงต่ำนะครับก็คือตัว ที คิว เอ็ม Life นะครับหรือเป็นนายหน้าประกันชีวิตนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ที คิว เอ็ม เนี่ยเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยอยู่ก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่ ธุรกิจใหม่ที่เป็นนายหน้าประกันชีวิตนะครับก็เชื่อมั่นว่าตัวธุรกิจนี้เนี่ย จะเป็นธุรกิจใหม่ที่เป็นตัว growth driver ให้กับบริษัทนะครับ โดยธุรกิจนี้เนี่ยจะ launch ในเดือน June สองพันยี่สิบห้านะครับก็อาจจะตีความได้ว่า โคเพรอบนี้เนี่ยที่มันทำให้ประกันสุขภาพขายดีๆเนี่ย ที คิว เอ็ม ก็ถือว่าน่าจะยัง capture ไอ้ตัวยอดขายตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าบริษัทเขาเริ่มค่อนข้างช้ากว่าไทม์ไลน์ตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับแต่เขาก็ยังมั่นใจว่าภาพทั้งปีแล้วก็ภาพอนาคตแล้วก็ตลาดที่เป็นใหญ่กว่าประกันวินาศภัยเนี่ย ก็จะเป็น new growth driver ใหม่ในตัวประกันชีวิตของเขานะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะครับก็บริษัทก็บอกว่า มันมีการ book cost บางส่วนเข้ามาในจากธุรกิจ Easy Lending ที่เขาเลิกทำไปนะครับก็ทำให้งบไตรมาสสี่เนี่ยมันออกมาแย่กว่าคาดค่อนข้างเยอะนะครับ และเขาก็เชื่อว่าไอ้ cost ก้อนนี้เนี่ยมันน่าจะไม่อยู่ใน ไตรมาสหนึ่งปีสองห้าแล้วนะครับก็ มองเป็น one time ก็คิดว่างบไตรมาสหนึ่งเนี่ยด้วยที่มันเป็น high season ของยอดขาย ประกันของรถยนต์ด้วยเนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวงบเนี่ยมันกลับมาดีขึ้นนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับตัว Thai Life เนี่ยที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยก็ สรุปเป็น Key Takeaway สั้นๆสักประมาณสักสี่ข้อนะครับ ข้อแรกเลยคือภาพของธุรกิจประกันภัยนะครับปัจจุบันเนี่ย ถือว่าคนไทยเนี่ยถือกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กรมธรรม์ต่อหนึ่งคน ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับ developed country นะครับที่เขาถือกันมากกว่าหนึ่งกรมธรรม์ต่อหนึ่งคนเนี่ยเราก็ยังมี gap ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็มีมุมมองนะครับว่า gap ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดมาจากสองเรื่องนะครับ อ่าเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่พอแก้ได้นะครับแล้วก็กำลังทยอยแก้ไขอยู่ก็คือเรื่องอ่าความตระหนักรู้นะครับหรือ awareness ของอ่าผู้ซื้อประกันที่ปัจจุบันเนี่ยก็ดูแล้วมีแนวโน้มที่ดีขึ้นหลังจากที่มีการเริ่มใช้ Co-pay คนเริ่มรู้จัก Product ประกันมากขึ้นแล้วก็รู้จัก อ่าบริหารความเสี่ยงในอ่าเรื่องการเงินมากขึ้นนะครับแต่อีกเรื่องนึงที่ยังเป็นเรื่องที่แก้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของภาพใหญ่ก็คือเรื่องอ่ากำลังซื้อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอ่าพูดตรงๆในตัวประกันเนี่ยมันมันคล้ายๆกับอ่าปลายปลายของน้ำตกนะครับก็คือต้องใช้ชีวิตก่อนจ่ายหนี้ก่อนแล้วค่อยมาซื้อประกันที่เหลือก็ถ้าเกิดอ่า spending power คนมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะทำให้คนมาซื้อประกันเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยขาลงนะครับซึ่งถ้าเกิด อ่าคนที่ทำธุรกิจคนที่ เล่นหุ้นประกันอาจจะได้ยินว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยขาลงเนี่ยประกันมันจะกำไรน้อยลงนะครับเพราะว่าเขามีเงิน ที่เขาลงทุนอยู่ในตัวกองทุนที่เป็นอ่าดอกเบี้ยอย่างพวกอ่า ตราสารหนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เขาก็มาคลายความกังวลนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราก็เขียนไปใน paper เหมือนกันว่า เขาได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า duration gap ของเขาเนี่ยระหว่างตัว asset กับ liability เนี่ย อ่าต่ำกว่าหนึ่งปีซึ่งมันก็ทำให้อ่าการผันผวนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ส่งผล กับอ่า performance ของบริษัทมากนักนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ forecast แล้วแหละว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะลงเขาก็เลยมีการไปซื้อตัวอ่า forward contract นะครับเพื่อมาช่วยลดผลกระทบด้านนี้ อ่าเรื่องอ่าสุดท้ายนะครับก็คือเรื่อง ที เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ดนะครับเขาก็มองว่าถ้าเกิดมันเริ่มใช้เนี่ยมันน่าจะเห็นภาพกำไรที่ดีขึ้นของบริษัทนะครับอ่าเนื่องจากที่บริษัทเนี่ย วี โอ เอ็ม บี margin หรือตัวกำไรของธุรกิจใหม่ ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเป็นกำไรของประกันภัยเหมือน gross profit margin เนี่ยอ่าที่ค่อนข้างดีนะครับเทียบกับคู่แข่งแล้วก็อ่าเทียบกับอุตสาหกรรม อ่ารวมถึง combined ratio ที่ต่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แปลว่าทำธุรกิจแล้วยังมีกำไรนะครับแล้วก็รวมถึงเงินลงทุนต่างๆที่เขาก็ทำ performance ได้ที่ค่อนข้างดีนะครับก็มองว่าถ้าเกิด อ่า ที เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด เนี่ยมันเริ่มใช้เนี่ย อ่ากำไรเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นแล้วก็ valuation เนี่ยมันน่าจะ ลู่เข้าสู่ embedded value ของเขานะครับหรือก็คือมูลค่าธุรกิจที่ปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด บาทต่อหุ้นนะครับปัจจุบันหุ้นอยู่ที่เทรดอยู่ที่ประมาณสักสิบสองบาท ก็ตีไปประมาณสัก ศูนย์จุดแปด เท่าของตัว embedded value ของเขานะครับ อ่าสุดท้ายก็คือเขามีการอ่าพูดออกมานะครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีการรายงานงบที่เป็นคล้ายๆ
อืม
performa นะครับของ ที เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด แล้วก็ ที เอฟ อาร์ เอส เก้า ที่เป็นตัวอย่างเนี่ยของปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
จะรายงานตอนต้นเดือนอ่าพฤษภาคมนะครับก่อนงบจริงออกก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อว่างบที่เป็นงบ ที เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงซึ่งเขาก็ไกลว่า กำไรเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นมานะครับ สุดท้ายเนี่ยในภาพธุรกิจเนี่ยเราก็ยังมองภาพของประกันชีวิตเนี่ยยังเติบโตได้เด่นกว่าประกันวินาศภัยนะครับ
ครับ
ด้วยประกันชีวิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาก็โตประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ในอดีตมาตลอดนะครับแล้วก็ภาพใหญ่เนี่ยกระทบน้อยกว่านะครับแต่ในฝั่งของตัวประกันวินาศภัยเนี่ยมันก็ได้รับความกดดันนะครับจากการเติบโตของธุรกิจ ประกันรถยนต์นะครับที่เป็นส่วนใหญ่ของประกันวินาศภัยเนี่ยที่มันโตช้าลงนะครับ เราอาจจะเห็นภาพของอ่ายอดขายรถใหม่ที่ติดลบค่อนข้างเยอะ year on year นะครับลบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดมาดูในแง่ประกันภัยเนี่ยเราจะดูที่ accumulate car นะครับหรือว่าจำนวนรถที่มันอยู่ในระบบเนี่ยเป็นหลักนะครับ อ่าพอยอดขายรถใหม่น้อยเนี่ยไอ้รถที่มันอยู่ในระบบเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ลดลงนะครับแต่ว่ามันก็โตช้าลง ก็ทำให้ยอดขายประกันวินาศภัยที่เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมันก็โตช้าลงนะครับเราก็เห็นภาพที่ อ่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยดีกว่าประกันวินาศภัยครับ ก็สุดท้ายนะครับแล้วก็มุมมองเชิงบวกกับหุ้นประกันนะครับอ่าเราก็ยังเป็น
ครับ
outperform สองตัวนะครับคือ ที คิว เอ็ม อ่าราคาเป้าหมาย ยี่สิบสี่จุดสาม อันนี้เราก็มองว่าอ่า valuation ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอ่าตอนนี้ yield อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี อี สิบเอ็ด เท่าก็ดูลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับกับอีกตัวนี้ก็คือ Thai Life นะครับอ่า target price สิบสามจุดแปด บาทครับ
ครับ พี่ครับ เรื่องยอดขายเราก็นั่งเชื่อว่า คิว สี่ ที่ออกมาดีแล้ว คิว หนึ่งน่าจะ
อืม
ดีต่อ ถูกไหม แต่อันนี้เอาเอาทีละคอนเซ็ปต์ก่อน
ครับ
ก็คือช่วงเวลา คิว สี่ คิว หนึ่ง เนี่ย รอบนี้มันเป็น High Season โดยเฉพาะผลกระทบของผลผลบวกจากผลพวงจากโคเพแล้วกัน ซึ่ง
ครับ
เราเอาพุ่งตรงเราก็ไม่ทราบนะว่า คิว สี่ ดีแล้ว คิว หนึ่ง จะแบบบูมต่อหรือเปล่านะนะครับ
อืม
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ คิว สี่ ดี แต่เหมือนราคาหุ้นสะท้อนในเชิงบวกแต่บวกไม่สุด เพราะตัว ซี เอ อาร์ หรือว่า Adequacy Ratio เนี่ย เอ
ครั่บ
อ มันวิ่งขึ้นมาจาก สี่ร้อย มาเป็น หกร้อย เลยทำให้ความรู้สึกแบบ ดีแต่ดีไม่สุดอ่ะ
อืม
คือตั้งไอ้ตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
พี่คิดยังไงว่า คิว หนึ่ง รายได้ถ้าดีเหมือนเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ หรืออาจจะลบกว่าเดิม
อืม
แต่อยู่ในอยู่ในโซนที่เป็น คิว สี่ ที่มันแบบดีมากๆอยู่แล้วในส่วนของตัวรายได้นะ ตัว ซี เอ อาร์ เนี่ยคือ พี่กังวลไหมว่า หกร้อย มันจะขึ้นไปอีก หรือพี่คิดว่าถ้า หกร้อย แล้วมันลงมาเนี่ย
อืม
bottom line มันขึ้นเลย
ครับก็อันนี้เราคุยกับผู้ทางผู้บริหารเหมือนกันนะครับใน meeting ก็มีคนถามเรื่อง ซี เอ อาร์ แล้วก็เรื่องปันผลนะครับที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับอ่า
อืม
ซี เอ อาร์ อ่าไตรมาสสี่ล่าสุดของ Thai Life นะครับที่ขึ้นมาจากสี่ร้อยเฉลี่ยสักสี่ร้อยต้นๆเนี่ยมาเป็นหกร้อยเนี่ยมันมี one time อยู่ก้อนหนึ่ง อ่าซึ่งเขาบอกว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันจะหายไปซึ่งจะทำให้
อืม
ซี เอ อาร์ เนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ <coughs> ซึ่งไอ้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับที่อ่าค่อนข้างสูงกว่าเดิมเหมือนกันแต่ก่อนเฉลี่ยสี่ร้อยอ่ามาอยู่ห้าร้อยเนี่ยก็
โอเค
ก็เขาก็มองว่าโอเคมันก็ทำให้ธุรกิจประกันเนี่ยมันดูมั่นคงขึ้นแต่ถามว่า ด้วย ซี เอ อาร์ ที่เยอะเนี่ยเขาจะมีการ release ตัว ซี เอ อาร์ นี้ออกมาเพื่อเพิ่มเงินปันผล หรือว่าเพิ่มผลกำไรหรือเปล่าเนี่ยอ่าทางบริษัทก็ยังมองเป็นระยะภาพกลางภาพยาวว่าคงยังไม่ได้ลดเร็วขนาดนั้น
คิดว่าไม่ โอเค
แต่ว่าด้วย ซี เอ อาร์ ที่มันสูงอะครับมันก็ช่วยอ่าบริษัทในเรื่องของภาพการแข่งขัน
อืม
อ่าเขาก็สามารถออก Product ที่มันอ่าเขาก็เหมือนมี buffer ในการออก Product ใหม่ๆมากขึ้นนะครับแล้วก็ อ่าเวลาจ่ายปันผลเนี่ยพอ ซี เอ อาร์ มันเยอะเนี่ยผมว่าเขาก็คงน่าจะจ่าย payout ratio ที่สูงที่แต่ก่อนเนี่ยเขาเคยจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที แอล ไอ อ่าไตรมาสปีปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเพิ่มมาเป็น
ใช่
ห้าสิบแต่ว่ามีปันผลพิเศษ
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออ
ใช่มีปันผลพิเศษอยู่แต่ว่าเป็นปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าปันผลพิเศษเนี่ยมันจะหายไปแต่เปล่าครับเขาเพิ่ม
อืม
payout ขึ้นมาให้มันเท่ากับเดิมเลยคือจากแต่ก่อนเคยเป็นปันผลพิเศษเนี่ยตอนนี้เป็นปันผลปกติแล้วก็ตอนนี้ yield ของ Thai Life เนี่ยก็สูงขึ้นมาจากแต่ก่อนนะ
อื ม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ dividend yield นะครับไปเป็นเป็นสี่ห้าใช่
ตอนนี้ก็เป็นสี่เปอร์เซ็นต์กว่าแล้ว อืม
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาให้ให้ความมั่นใจนะครับแล้วว่าเขาก็อยากเขาก็เหมือนพูดใน meeting เหมือนกันเพราะคนก็เหมือนถามระยะสั้นค่อนข้างเยอะแต่เขาก็ยังมองว่าภาพบริษัทตัวเองของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นภาพระยะยาวอ่า contract ประกันเนี่ยมันยาวมากเพราะฉะนั้นเขายังมองว่าเขาเป็นบริษัทที่มีกำไรมั่นคงจ่ายปันผลให้มั่นคงในระยะยาวครับ
อืม ครับ ก็ดูทรงแล้วราคาหุ้นก็น่า สำหรับคนที่ถือตามกันมาตั้งแต่ตอนที่ Peak Initiate นะครับ เอ่อ ก็น่าจะไปต่อนะนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ ดี วันที่เจ็ด
อืม
ด้วย แล้วก็ดูจากการประกาศงบการเงินของไตรมาสหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโทนที่ค่อนข้างดี แล้วมีมาตรฐานการบัญชี adjust ทำให้อาจจะการเข้าถึงข้อมูล
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง sell side และ buy side อาจจะทำได้สะดวกเพิ่มเติมมากขึ้น และทำให้การ clarify ให้กับนักลงทุนเนี่ย ผมว่ามันง่ายขึ้นเยอะนะ เพราะช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกนะว่ากว่าเราจะศึกษาหุ้นประกันทั้งสามตัวเนี่ย
อืม
ไม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเห็นพีคกับไอซ์ก็เหมือนกับทุ่มเวลาไปกับมันค่อนข้างเยอะครับ
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับใช่ยากมาก
นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับเราก็ยังมองว่าอาจจะมี upside ต่อนะครับ ก็ตอนนี้ทำราคาเหมาะสมอยู่ที่
อืม
สิบสามบาทแปดสิบ upside ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทางพีคมากครับ